สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ที่บ้านเพื่อนๆมีดอกไม้อะไรกันมั่งคะ มาดูดอกไม้บ้านเรากันค่ะ ตอนนี้บัวดินออกดอกเยอะเลยค่ะ เพราะว่าเธอได้น้ำฝน บ้านเรามีสีขาวและสีชมพู มีโป๊ยเซียนด้วยนะคะ สีชมพูเหมือนกัน ตอนนี้แพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ เริ่มออกดอกเยอะแล้ว ส่วนแปลงนี้เราปลูกบัวดินสีขาวค่ะ เริ่มออกดอกให้เห็นบ้างแล้วนะคะ ถัดมาก็จะเป็นแพรเซี่ยงไฮ้ค่ะ กับคุณนายตื่นสาย ตรงนี้ก็เป็นแพรเซี่ยงไฮ้เหมือนกันค่ะ กับคุณนายตื่นสาย มาดูมุมนี้กันมั่งค่ะ มุมนี้ปลูกไว้เยอะเลยค่ะ ก็จะเป็นเขาฤาษีค่ะ เดฟ แล้วก็มีต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะ ผกากอง เดี๋ยวลองชมไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆทำไปค่ะ ปลูกต้นไม้ อันนี้ก็จะเป็นเขาฤาษีนะคะ ก็จะมีริบบิ้นชาลีด้วยค่ะ แล้วก็บอนสี ที่เคยลงคลิปไปแล้วนะคะ ตอนนี้เป็นพุ่มสวยมากค่ะ ริบบิ้นชาลี อันนี้ก็จะเป็นเดฟค่ะ หางยาวแล้ว ถัดมาเริ่มออกดอกอีกแล้วค่ะ ช่อม่วงพวงคามค่ะ เริ่มออกดอกแล้ว สีม่วงสวยมากค่ะ เราปลูกต้นไม้สวยๆไว้ในบ้าน ก็พอเป็นอาหารตาได้มองดูสวยดีนะคะ ส่วนอันนี้ต้นเขียวเลยค่ะ เพิ่งเริ่มออกดอกกัน ดอกสีส้มๆคือดอกอะไรคะ รอเขาออกดอกให้เยอะหน่อย เดี๋ยวลงคลิปให้ดูใหม่นะคะ